สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องครับ วันนี้ก็จะพาท่านไปติดตามข่าวบันเทิง เกี่ยวกับข่าวของคุณนุกเกอร์ กฤษกร หรือกฤษกรบุญมา นุกเกอร์เสียงอีสาน นุกเกอร์รัตนศิลป์ นุกเกอร์อีสานนครศิลป์ นะครับ เมื่อผ่านพ้นฤดูกาลไปแล้วฤดูกาลที่แล้วก็เข้าสังกัด อีสานนครศิลป์ ซึ่งก็เป็นปัญหาเหมือนกันว่าระหว่างฤดูกาลที่แล้วเนี่ย นุกเกอร์ กฤษกรก็ไม่ค่อยที่จะ ขึ้นวงไม่ค่อยจะเต็มเวลาเท่าไหร่ นะครับ มีการขาดการลาบ้างโดยเฉพาะปลายฤดูกาลเนี่ย ลาป่วยบ่อยเสียเหลือเกิน หลายครั้งที่ผม ไปรอคอยชมศิลปะการแสดงของน้องเขา ก็ไม่ได้เจอกัน นะครับ เนื่องจากเขาก็ลาป่วยไป เมื่อฤดูกาลวันปิดฤดูกาลผมก็ไปให้กำลังใจถึงขอบเวที แล้วก็ไปคุยกันหลังเวทีว่านุกเกอร์ปีนี้จะไปไหนหรือ จะยังอยู่หรือเปล่า น้องเขาก็บอกว่ามีแผน ที่จะไปทำธุรกิจ แล้วก็จะเป็น รับเชิญในงานต่างๆ คงจะขึ้นหมอลำวงใหญ่ไม่ได้ ด้วยเหตุว่า สุขภาพร่างกายของเขานั้นมันไม่อำนวย เพราะว่าการขึ้นหมอลำวงใหญ่นี่มันจะต้องสุขภาพแข็งแรงดี น้องเขาก็เล่าให้ฟัง นะครับ ซึ่งต่อมามันจะเปิดฤดูกาลแล้วเนี่ยก็มี คนเขาทำข่าวบอกว่านุกเกอร์ กฤษกรเนี่ย ทำไมไม่ขึ้นอีสานนครศิลป์ดังแล้ว มีชื่อมีเสียงดังแล้ว หนีใช่ไหมทรยศใช่ไหมเนรคุณใช่ไหม คำเหล่านี้มันผุดขึ้นมา ก็เดือดร้อนทำให้น้องนุกเกอร์หรือพระเอกนุกเกอร์ กฤษกรของเราเนี่ยจะต้องออกมาชี้แจง เหตุผลต่างๆนานาว่า เกิดขึ้นเพราะอะไร นะครับ ซึ่งถ้าเป็นคนในวงการก็พอที่จะรู้ ว่าน้องเขานั้นก็สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงกัน นะครับ ซึ่งในเรื่องนี้น้องเขาจะ ชี้แจงยาวทีเดียวประมาณเก้านาทีนิดๆ ก็จะนำคลิปนี้มาเล่ามาให้ท่านได้ฟัง นะครับ อย่างละเอียดถี่ถ้วนว่าน้องเขาอยากจะเล่าอะไร เพราะว่าเนื่องจากว่า วันนี้เมื่อวานนี้นะครับ น้องเขาก็ไปเห็นข่าวแล้ว มีการพาดหัวข่าวประมาณว่า ดังแล้วเนรคุณดังแล้วหนี อะไรประมาณนี้ นะครับ น้องเขาก็จะออกมาชี้แจง ก็จะให้ท่านผู้ชมได้ไปฟังกัน ซึ่งนุกเกอร์กฤษกรเนี่ยเป็น ศิลปินผมติดตามมาตั้งแต่น้องเขาอยู่รัตนศิลป์อินตาไทยราช นะครับพอรู้จักกันก็อยู่ประมาณนั้น แล้วก็ได้ตามไปฟังตามไปชมหลายครั้ง แล้วก็มี ความสัมพันธ์มีความรักเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนเด็กผู้หนึ่งเหมือนญาติแล้วเขาเขาก็นับถือเราเหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง เราก็รักเหมือนกับลูกหลานคนหนึ่ง นะครับเหมือนน้องเหมือนนึ่งลูกหลานคนหนึ่งเนี่ย ก็ขอให้กำลังใจน้องเขาไปทำธุรกิจ สุดท้ายก็ไปทำธุรกิจพอทำธุรกิจผมก็ทักไปคุยกับนุกเกอร์ ทำธุรกิจทำไมทำไมไม่ไปทำแถวอุดรขอนแก่นโคราช ซึ่งถ้าไปทำไกลถึงกทมขนาดนั้นไม่ได้ตามไปให้กำลังใจนะ เนื่องจากแฟนคลับของนุกเกอร์ก็อยู่ภาคอีสาน นุกเกอร์เขาก็บอกว่า โอ้ครูทำอยู่อีสานมันทำไม่ได้หรอก เนื่องจากว่าคนเที่ยวคนกินในภาคในต่างจังหวัดนี่มันน้อยกว่ากรุงเทพ ถ้าอย่างเช่นอุดรเนี่ยนะครับใกล้ๆเนี่ย มันก็หรือขอนแก่นอย่างเงี้ย ร้านอาหารผับบาร์มันเยอะจริงๆครับอย่างเช่นอุดรเนี่ยโอ้โห มันวันหนึ่งประมาณหลายสิบล้านนะครับผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด นุกเกอร์ก็บอกว่าเสี่ยงต่อการที่จะขาดทุนได้ก็ขอไปทำที่กรุงเทพมหานครก็ว่าอย่างนั้นแล้วก็เอางานรับเชิญ นะครับ ซึ่งต่อไปนี้ก็ให้ฟัง ที่น้องไปฟังตามนุกเกอร์กฤษกรเขาชี้แจง อะไรยังไงกันบ้าง แต่ถึงยังไงรายการครูเนาว์เล่าทุกเรื่องว่าน้องเขาจะอยู่ที่ไหนก็คอยติดตาม ให้กำลังใจตลอดไป ก็หวังว่าแฟนคลับแฟนเพลงของนุกเกอร์ใครอยู่ใกล้ก็อาจจะไปตามไปให้กำลังใจอุดหนุน ไปกินไปเที่ยวที่บ้านเขาได้นะครับที่ร้านอาหารของเขาได้ ถ้ามีเวลาก็คงจะไปเยี่ยมถึงถิ่น หรือถ้านุกเกอร์กฤษกรมีเวลามา รับงานแถวๆรับเชิญแถวๆอุดรขอนแก่นอะไรประมาณนี้ใกล้ๆก็จะตามให้กำลังใจด้วยความรักด้วยผูกความผูกพัน ขอกิจการของนุกเกอร์กฤษกรจงร่ำรวยนะครับค้าขายร่ำรวย ค้าขายดีมีกำไร นะครับโชคดีปลอดภัย ต่อไปนี้ก็ขอให้ฟังนุกเกอร์กฤษกรชี้แจง แล้วก็ขออำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ชมทั้งหลายจงปราศจากทุกโศกโรคภัยมั่งมีสีสุข กินใหญ่บกจกใจโล่งใหญ่เขินเป็นหาดใหญ่ขาดเป็นว่าง ชัยตัวพระว่างชัยมังคลังเงินคำเกี่ยวจะได้ขาดเขินทองงงสายดังทองในเบาให้เงินทองไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึ้งตึงสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับนุกเกอร์กฤษกรครับผมมื้อนี้ผมสิมาตอบคำถามพี่น้องเด้อครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตเล่าเท้าความแบบนี้ก่อนครับก่อนที่สิเข้าประเด็นหลักๆผมก็อยู่กับวงการหมอลำมาหกปีครับอยู่รัตนศิลป์มาสี่ปีอยู่เสียงอีสานมาปีหนึ่งแล้วก็มาอยู่กับอีสานนครศิลป์อีกหนึ่งปีครับมีเหตุการณ์หนึ่งครับที่ผมจำฝังใจเลยที่เฮ็ดให้สุขภาพร่างกายผมบ่คือเก่าผมเข้ามาหมอลำปีแรกครับตอนที่อยู่รัตนศิลป์ช่วงเครื่องฤดูกาลหลังงานฉลองปีใหม่ครับอยู่รัตนศิลป์เพิ่นได้ก็เลี้ยงกินฉลองกันแต่ว่าผมบ่ได้ไปหลังจากนั้นมาก็มีงานกันอยู่สกลนครครับด้วยความที่สมาชิกในทีมงานเพิ่นเห็นผมบ่ได้ไปฉลองปีใหม่น้ำมูก็เลยห่อของกินมาฝากซึ่งก็เป็นอาหารทะเลเป็นหอยแครงครับช่วงบ่ายๆครับพี่น้องที่ผมกินหลังจากนั้นผมก็เข้าห้องน้ำประมาณสิบกว่าเทื่อนี่แหละพี่น้องคือท้องเสียแบบกระทันหันทั้งปวดท้องทั้งสีหักในเวลาเดียวกันจนผมลุกขึ้นบ่ไหวครับดีครับที่ตอนนั้นผมเอาโทรศัพท์ติดตัวไปนำก็เลยฟ้าวโทรหาหัวหน้าเพิ่นก็เลยฟ้าวแล่นมามาพยุงผมฟ้าวพาผมไปโรงพยาบาลช่วงระหว่างเดินทางทรมานแฮงครับพี่น้องคือจังกล้ามเนื้อผมมันสิฉีกออกจากกันปวดท้องจะอ้วกเจ็บท้องบิดเป็นทุกอย่างเลยพี่น้องพอไปฮอโรงพยาบาลแล้วหมอก็บอกว่าต้องให้ยาฆ่าเชื้อ สองถึงสาม วันคือต้องนอนค้างคืนที่โรงพยาบาลตามที่หมอกำหนดผมบอกหมอว่าบ่ได้ครับคุณหมอครับผมต้องไปทำการแสดงคือตอนนั้นใจผมน่ะมันอยู่ทั้งเวทีแล้วครับหมอก็เลยบอกว่าหมอบอกแล้วนะหมอเตือนแล้วนะถ้าเราไม่ให้ยาฆ่าเชื้อครบตามกำหนดเชื้อมันจะอยู่ในท้องเราอยู่แล้วมันจะทำให้เป็นเรื้อรังในอนาคตเราจะไม่หายผมก็คิดยากครับพี่น้องแต่เฮ็ดจังใดใดผมก็บ่อยากให้การแสดงคอนเสิร์ตอยู่วงมีปัญหาเพราะผมคนเดียวเพราะถ้าตัดเพลงผมออกไปรูปแบบโชว์การแสดงของวงก็สิล้วนไปเบิดเลยครับผมก็เลยตัดสินใจไปขึ้นเวทีมื้อนั้นทั้งที่เจ็บท้องอยู่แต่กับพ่อทนไหวครับก็เลยจนฮอดเช้าคือเก่าหลังจากนั้นมาครับพี่น้องท้องลำไส้ผมผิดปกติอย่างคักเลยครับ จากอาหารรสจัดที่เคยกินได้ปกติก็กินบ่ได้ข้าวที่บ่เคยกินตรงเวลาตอนนี้ก็เฮ็ดบ่ได้แล้วครับทุกอย่างมันปั่นป่วนเหมือนมันเปลี่ยนชีวิตมันพลิกชีวิตผมไปอีกรูปแบบนึงเลยครับ ตลอดระยะเวลา ห้าถึงหก ปีที่ผมเป็นหมอลำมาจนถึงปัจจุบันร่างกายผมบ่คือเก่าเลยช่วงระหว่างที่ออกงานลำพี่น้องผมเจ็บท้องเข้าโรงพยาบาลดูหลายเทื่อที่ผมโพสในหลายๆเทื่อที่ผมบ่ได้โพสเพราะผมบ่อยากให้พี่น้องคนที่ติดตามให้กำลังใจผมน่ะเป็นห่วงผมเพราะเวลาที่ผมออกงานไปกับหมอลำวงใหญ่เวลานอนก็บ่ปกติอยู่แล้วเวลากินข้าวก็บ่ตรงเวลาอยู่แล้วครับมันก็เลยส่งผลเฮ็ดให้ลำไส้กระเพาะผมแห้งเป็นหนักกว่าเก่าครับพี่น้องครับพี่น้องคิดเบิ่งครับผมเฮ็ดประกันชีวิตค่ารักษาพยาบาลรักษาทุกอย่างทุกโรคยกเว้นอยู่กรณีเดียวครับผมบ่ได้ค่ารักษาเกี่ยวกับกระเพาะลำไส้เพราะว่าผมมีประวัติในการรักษาโรคกระเพาะลำไส้นี่ดูแห้งจนเขาบ่รับรักษาครับมาฮอดปีที่หกครับพี่น้องที่ผมเป็นมาตลอดผมอยู่กับอีสานนครศิลป์ช่วง สอง องถึงสาม เดือนก่อนเป็นฤดูกาลเป็นปีที่ผมเป็นหนักที่สุดผมจำได้ขึ้นใจเลยครับงานอยู่ศรีสะเกษกันทราล่มก่อนหอดงานหนึ่งมือครับผมไปนอนพักอยู่โรงแรมมื้อนั้นผมเจ็บท้องแบบบ่เคยเป็นหนักขนาดนี้มาก่อนผมเข้าห้องน้ำประมาณสิบสองเทื่อเบิดขึ้นผมบ่ได้นอนเทิงสี่ห้าเทิงปวดท้องเจ็บท้องในเวลาเดียวกันมื้อนั้นคือจังกรรมเนี่ยผมมันสิฉีกออกจากกันพี่น้องคิดเบิ่งว่าผมบ่เคยใจหดหูผมบ่เคยใจฟอขนาดนั้นเลยผมคิดภาวนาในใจสาธุเด้อกูอย่าพึ่งตายเด้อสาธุเด้อกูอย่าพึ่งตายพ่อแม่กูก็ยังอยู่น้องกูก็ยังเรียนหนังสืออยู่ภาระหลายๆอย่างหนี้สินกูก็ยังบ่ทันได้เคลียร์ให้พ่อให้แม่ให้น้องกูเบิดสาธุเด้อขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่รักสมรักษาลูกอย่าให้ลูกเป็นอีหยังเด้อผมคิดว่ามื้อนั้นจังได๋ผมก็บ่ยั่งคักๆผู้ใดเคยเป็นเกี่ยวกับท้องนี่สิฮู้จักว่ามันทรมานแฮงอีหลีครับพี่น้องผมก็เลยบอกน้องคนที่ขับรถพาผมไปโรงพยาบาลแบบด่วนๆเลยครับพอไปฮอดหมอก็ให้ยาฆ่าเชื้อมันก็บ่เซาครับพี่น้องมันคันเนื้อคันโตอยู่บ่เซามันบ่เป็นตาอยู่นอนก็บ่ได้นั่งก็บ่ได้ฮอดโรงแรมแล้วผมก็ต้องลุกขึ้นมานั่งช่วงกลางดึกจนฮอดตั้งมื้อเช้าที่ผมหลับไปได้เพราะว่าผมเพลียร่างกายเจ้าของก็เลยได้หลับไปฮอดตกเลขมาก็เป็นช่วงการแสดงอยู่กันทราล่มผมก็ได้ฟื้นร่างกายขึ้นทำการแสดงจนจบฮอดเช้าพี่น้องทั้งๆที่เจ็บท้องอยู่ต้องฟื้นยิ้มเพื่อให้พี่น้องหน้าเวทีได้เห็นได้ฮู้ว่าผมบ่ได้เป็นหยังเด้อผมก็ยังทำการแสดงปกติอยู่คือเก่า ผมเป็นแบบนี้มาตลอดในช่วงที่ผมเจ็บท้องในระหว่างออกเดินทางไปล่ำมันเกิดการสะสมมาตลอด ห้าถึงหก ปีครับพี่น้องงานมือนั่นเป็นมือที่ผมตัดสินใจว่าผมอยากสีลงจากหมอลำวงใหญ่เพื่อที่สิไปรักษาตัวผมปรึกษาหลายคนแห้งครับพี่น้องก็เลยได้มาคุยพ่อกับแฟนคลับคนหนึ่งครับที่เพิ่นมาฮู้จักกับหมอเก่งๆอยู่เชียงใหม่ครับผมก็เลยได้ไปรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลเชียงใหม่ล่ามพี่น้องถึงถามผมว่าเป็นหยังผมคือไปรักษาไกลแท้หมอเพิ่นเก่งอีหลีครับพี่น้องเป็นหมอที่สอนอาจารย์หมออีกที่หนึ่งแล้วเพิ่นกับบินไปรักษาคนอยู่ต่างประเทศนำครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายสูงสูงพี่น้องแพงแห้งอีหลีเงินเก็บที่ผมสะสมเก็บมาผมก็ได้เอามารักษาเจ้าของแต่ผมก็ต้องยอมจ่ายครับเพราะผมก็บ่ทันได้อยากตายพี่น้องพูดตรงๆเพราะผมเป็นห่วงคนที่อยู่ทางบ้านกับภาระที่เฮาแบกรับไว้อยู่ผมไปสอดกล้องทั้งปากและก็ทั้งทวารสุดท้ายครับผลตรวจออกมาผมติดเชื้อในกระเพาะแล้วหมอก็ให้ยามารักษาเดือนครึ่งหมอบอกว่าการันตีหายแน่นอนสาธุพี่น้องเป็นบุญเป็นคุณผมแห้งหายเป็นปิดทิ้งเลยพี่น้องหายเป็นปกติเลยผมดีใจแห้งพี่น้องกับสิ่งที่ผมทรมานมาหาถึงหกปีแต่ในช่วงที่ผมกินยาเดือนครึ่งพี่น้องก็ทรมานคือกันครับเพราะว่ามันเป็นผลเอฟเฟกต์แต่สุดท้ายแล้วก็เศร้ามาเป็นปกติเป็นบุญเป็นคุณผมแห้งสาธุผมยกมือใส่หัวสาธุเลยพี่น้องผมคิดว่าผมสิบ่ย่างแล้วนะครับหมอบอกว่าดีนะที่เรามาทันเวลาถ้ามาซากว่านี้เชื้อในกระเพาะมันสะสมมันกระจายไปหลายกว่านี้มีสิทธิ์เฮ็ดให้ผมตายได้เลยครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องคือสาเหตุที่ผมอยากสิพักไปออกงานกับหมอลำวงใหญ่เฮาแต่บัดนี้ครับพี่น้องครับคนมันเคยจับไมค์ร้องเพลงเคยใส่สุดเพชรเคยใส่สุดนักร้องร้องเพลงคิดว่าผมสิเศร้าได้ติครับพี่น้องใจผมมันยังอยากเป็นศิลปินยังอยากจับไมค์ร้องเพลงให้พี่น้องได้ม่วนซื่นหน้าเวทีอยู่ครับผมก็เลยคิดว่าสิเฮ็ดจังไดดีที่สิได้เฮ็ดงานที่เฮาฮักอยู่แต่ว่ามีเวลาในการรักษาสุขภาพให้หลายขึ้นกว่าเก่ามันก็เลยเป็นที่ไปที่มาที่ผมสิเฮ็ดร้านอาหารกึ่งผับสไตล์หมอลำอีสานเฮาครับ เพราะผมอยากเห็นพี่น้องมาให้กำลังใจผมอยู่มาเชียร์ผมหน้าเวทีมาเบิ่งการแสดงมาเบิ่งผลงานของผมอยู่ผมก็เลยคิดว่า เอาจังซี่ดีกว่าเปิดร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารกึ่งผับสไตล์อีสานเฮามีหมอลำมีโชว์การแสดงของอีสานเฮาทุกอย่างเพื่อที่สิเฮ็ดให้ผมได้เฮ็ดงานที่เจ้าของฮักและก็ได้อยู่กับพี่น้องอยู่คือเก่าครับบ่ได้ทิ้งพี่น้องไปไสบ่ต่างกันเนาะครับกับการตั้งวงเพียงแต่วงที่ผมตั้งเป็นวงที่อยู่กับทีในรูปแบบร้านอาหารครับพี่น้องแฟนเพลงที่อยู่กรุงเทพก็สิได้พ้อกันดูขึ้นร้านอาหารผมตั้งอยู่กรุงเทพครับพี่น้องที่อยู่อีสานบ้านเฮาผมก็บ่ได้ทิมไปไสครับคนที่ติดตามผมให้กำลังใจผมอยู่อีสานถ้ามีงานรับเชิญมีงานบุญประเพณีมีงานขึ้นหมอลำกับวงใหญ่ผมก็มาคือเก่าครับจังใดเฮาก็ได้พ้อกันคือเก่าอีกอย่างหนึ่งครับผมเป็นหมอลำมาหาหกปีเนาะพี่น้องความผูกพันกับแฟนเพลงหลายคนก็เกินคำว่าแฟนเพลงเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่กันเป็นอ้ายฮักเป็นน้องฮักกันเป็นเอื้อยฮักเป็นน้องฮักกันก็หลายคนถึงผมสิบ่ได้ขึ้นหมอลำวงใหญ่แล้วในปีนี้ผมก็สิได้พ้อพี่น้องหลายขึ้นกว่าเก่าถ้าร้านผมอยู่โตแล้วผมก็สิไปฟังลำไปฟังลำกับพี่น้องคือเก่าไปเต้นหน้าฮ้านกับพี่น้องม่วนๆคือเก่าผมก็ฮักแพงพี่น้องคือเก่าถ้าผมเฮ็ดร้านอาหารกึ่งผับแล้วบ่สมความมุ่งมั่นปรารถนาที่ผมหวังไว้ผมก็สิกลับมาคือเก่าครับขอเพียงแต่พี่น้องยัง support ให้กำลังใจเป็นแฮงเชียร์แฮงใจให้ผมอยู่คือเก่าแม่นครับเฮ็ดร้านอาหารอาจสิเมื่อยในช่วงแรกแต่ถ้าร้านอยู่โตแล้วเป็นไปได้ดีอย่างหน่อยผมก็มีเวลาพักหลายขึ้นครับกับสุขภาพร่างกายเจ้าของ สุดท้ายนี่ครับผมขอฝากพี่น้องสุขุสักคนเด้อครับผมซอยเชียร์เป็นแห้งเชียร์แห้งใจซอย support ให้กำลังใจซอยมาอุดหนุนกับหมอลำวงน้อยๆที่ตั้งอยู่กับทีในรูปแบบร้านอาหารกึ่งผับกับวงหมอลำน้อยๆที่มีชื่อว่าอีสานภูไทครับคำสัญญาผมบ่เคยลืมครับที่ผมบอกมาตลอดในช่วงชีวิตที่เป็นหมอลำพี่น้องแฟนเพลงคนที่ติดตามให้กำลังใจผมบ่ว่าสิหลายหรือหน่อยผมก็พอใจในสิ่งที่เจ้าของมีด้วยหัวใจที่ผมเป็นศิลปินอยู่ผมก็ยังอยากจับไมค์ใส่สุดร้องเพลงใส่สุดเพชรผลิตผลงานการแสดงให้พี่น้องได้เห็นอยู่ตลอดให้พี่น้องได้ม่วนอยู่หน้าเวทีบ่ได้ถิ่มพี่น้องไปใส่ครับฝากพี่น้องสุขุสุขคนเด้อครับผมปีนี้กับนุกเกอร์ในลุครูปแบบใหม่กับนุกเกอร์อีสานภูไทฝากพี่น้องสุขคนเด้อครับฮักแพงกันคือเก่าเด้อครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ